สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวค็อปอีกคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินตำมาม่าจ้ะพี่น้อง ใส่หมูยอนะคะ แซ่บๆ เลยจ้ะ ผักลวก มากินด้วยกันจ้า แซ่บๆ เด้อค่ะ ตำมาม่าใส่หมูยอนะคะ มาม่าสามห่อนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บๆ เลยค่ะ คุยน้ำส้มตำ ข้าวเหนียวฮ้อนท้อง
กินข้าวเลยครับ
แซ่บๆ เลยค่ะ มาม่าแซ่บๆ กล้องขยับ
มากินข้าวเด้อพี่น้อง จกข้าวมาเนี่ย
นั่ง
สวัสดีครับ พี่น้อง กินข้าวเด้อ
ข้าวกระเทียมน้ำ แซ่บๆ เลยค่ะ สิได้ตีกันแล้ว ผู้หนึ่งถนัดซ้าย ผู้หนึ่งถนัดขวาค่ะ แซ่บๆ ขึ้นฮอดดัง แซ่บไหมคะ ได้ตะเกียบ ว้าว <laughs> วิธีจกข้าวใหม่ แซ่บๆ เลยค่ะ ขาสั่นจ้ะ ขาโตสั่น
กินข้าว
แซ่บๆ เลยค่ะ ตำเองแซ่บเองจ้ะพี่น้อง มากินด้วยกันนะคะ เผ็ดขนาดจ้ะ ว่าใส่พริกหน่อยแล้วนะจ๊ะ แซ่บๆ เลยจ้ะ มากินข้าวด้วยกันเด้อ
มีคนเบิ่งนะ 16 คนเบิ่งเนาะ
แซ่บๆ เลยค่ะ
ข้าว
ฝากเป็นกำลังใจให้สาวคอบกับบ่าวรัดหน่อยเด้อค่ะ ตำใส่หมูยอนะจ๊ะ แซ่บๆ แซ่บเลยจ้ะ อู้ เผ็ดจ้ะ ของมักเลยนะจ๊ะ ตำมาม่า ของชอบเลยจ้ะ แซ่บๆ เลยค่ะ หมูยอ ชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้ะ เจ้าอยากคุยเหรอบ่ แซ่บๆ โอเคจ้ะ
แซ่บพี่น้อง
ขอกระดาษนะคะ ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ เลยค่ะ แซ่บแฮงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวคอบแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย